มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สิ้นป้าโจ้ อัจฉรา 2 ตุลาคม 2567 ที่วัดสามัคคีชัย ตำบลสะพลี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ได้มีการประกอบพิธีรดน้ำศพนางอัจฉรา รักพันธ์ อายุ 82 ปี อดีตนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร 7 สมัย และประธานอำนวยการชุมพรคาบาน่ารีสอร์ทแอนด์ไดฟ์วิ่งเซ็นเตอร์ โดยมีบรรดาญาติมิตรและบุคคลใกล้ชิด รวมทั้งผู้ที่อยู่ในวงการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพร ร่วมพิธีท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้า โดยพิธีบำเพ็ญกุศล นางอัจฉรา รักพันธ์ จะมีตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 6 ตุลาคม 2567 จากนั้นญาติๆจะประกอบพิธีฌาปนกิจในวันที่ 7 ตุลาคม 2567 ณ เมรุวัดสามัคคีชัย ตำบลสะพลี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรค่ะ นางอัจฉรา รักพันธ์หรือป้าโจ้ ชุมพรคาบาน่า เป็นบุคคลสำคัญของวงการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรถึง 7 สมัย พยายามผลักดันหาดทุ่งวัวแล่น ตำบลสะพลี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร จากเดิมไม่เคยมีใครได้ยินชื่อมาก่อน จนกลายเป็นชายหาดที่มีชื่อเสียง และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุด ชายหาดหนึ่งของจังหวัดชุมพรนะคะ และของประเทศไทยค่ะ นอกจากนั้นยังมีส่วนสำคัญในการเริ่มต้นจัดงานโลกทะเลชุมพรครั้งที่ 1 ซึ่งใช้ชื่องานว่าเปิดโลกทะเลชุมพรเมื่อปี 2533 จนกลายเป็นงานประจำปีของจังหวัดชุมพร จนมาถึงปัจจุบันค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของป้าโจ้ อัจฉราด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ